สวัสดีค่ะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ และวันนี้นะคะโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มส่วนลดจุกๆกันเลยค่ะสำหรับ Neta V ทู คันนี้เลยค่ะสำหรับรุ่นไลท์นะคะ ราคาพิเศษค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น Smart นะคะ เหลือราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะ Neta V ค่ะ เหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาแบบนี้ค่ะ ถูกใจใครบ้างคะ รีบจับรีบจองรีบทำเรื่องออกรถเลยนะคะ เพราะว่าโควต้ามีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะสำหรับราคานี้นะคะ รีบจองรีบทำเรื่องก่อนปรับราคาค่ะ ส่วน Neta V รถหมดแล้วหมดเลยค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มเด็ดมากๆเลยนะคะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพค่ะ ของแถมจัดเต็มคันกันเลยนะคะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายมากเลยนะคะ ส่งรถทั่วไทยเลยค่ะ ปุ้มปุ้ยยินดีบริการทำเรื่องไฟแนนซ์ถึงที่บ้านเช่นเดียวกันค่ะ จองออนไลน์ง่ายปลอดภัยได้รถแน่นอนค่ะ เบอร์ตรงปุ้มปุ้ยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สอง สาม สี่ ค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ Your Car Channel by ปุ้มปุ้ยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ Facebook เนต้าโปรถึงใจ by ปุ้มปุ้ยค่ะ ก็ฝาก inbox ฝากข้อความกันได้เลยนะคะ ถ้าสนใจโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ TikTok ปุ้มปุ้ยขายรถค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็ทักทายหาปุ้มปุ้ยได้เลยนะคะ รีบด่วนเลยนะคะ ก่อนโปรโมชั่นราคาปรับขึ้นนะคะ